ครับ สวัสดีครับ
เหรียญ10 บาทที่ระลึก ในรัชกาลที่ 9 มีทั้งหมด 61 วาระ วาระที่ 1 เฉลิมพระเกียรติในการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่ออนาคตอันมั่นคง เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2538 เหรียญ10 บาทที่ระลึกผลิตจากโลหะสองสี สีเงินและสีอลูมิเนียมบรอนซ์หรือสีทองเหลือง มีความโตอยู่ที่ 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัม เหรียญ10 บาทที่ระลึก ตามปกติจะ มีลักษณะทางด้านหัวและด้านก้อย ชี้ไปทางทิศเดียวกัน หรือที่เรียก เหรียญพระเศียรตรง ด้านหน้าของเหรียญจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ ของสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ทรงงาน เหรียญ10 บาทที่ระลึกในปัจจุบัน พบเห็นได้น้อยมาก จึงเป็นที่ต้องการของนักสะสม และมีราคาในการซื้อขาย เหรียญอยู่ในสภาพ UNC หรือไม่ผ่านการใช้ มีราคา ถึง 3,000 บาท ต่อ 100 เหรียญ และถ้าหากท่านใดมี 10-20 เหรียญ ราคาก็จะ ลดตามสภาพของเหรียญ